สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เจอกับผมได้ทุกวันนะฮะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ วันนี้ฮะก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเราก็ไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันก่อนนะครับ เมื่อวานครับก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกทั้ง 5 คู่เลยนะครับ โดยที่คู่แรกครับอาร์เซนอลครับก็ win เต็มๆ1คู่นะครับ มีคู่ลิเวอร์พูลครับที่ไม่มาตามนัดนะครับ เชลซีครับกินเต็มอีก1คู่ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้กับคริสตัลพาเลซก็ใส่เต็มข้อกินเต็มอีกตัวนะครับ ส่วนคู่สเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นตัว VVIP นะครับ คู่นี้ครับก็กินครึ่งหนึ่งนะครับ สรุปว่าลิเวอร์พูลทีมเดียวครับที่ไม่มาตามนัดนะครับ ส่วนถ้าใครที่ตามไลน์ผมนะครับ ก็จะมีแจกสเต็ปกันด้วยนะครับ ให้ไปทั้งหมด 2 ชุดนะครับ มีเข้า 1 ชุดก็กินเต็มข้อกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่ตามในไลน์นะครับ ก็ขอให้เฮงๆกันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเป็นฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคม พศ 2564 นะครับ วันนี้ครับผมได้เลือกไว้ที่ 5 คู่เช่นเดิมนะครับ คู่แรกครับ อินเตอร์มิลานเจอกับอูดิเนเซ่นะครับ คู่ที่ 2 นอริชซิตี้เจอกับลีดยูไนเต็ด คู่ที่ 3 ครับแอสตันวิลล่าเจอกับเวสต์แฮมคู่ที่ 4 ซาแลนิตาน่าเจอกับนาโปลีและคู่ที่ 5 ครับโรม่าเจอกับเอซีมิลานนะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับศึกกัลโช่เซเรียอาฮะอินเตอร์มิลานเจอกับอูดิเนเซ่คู่นี้ครับจะเตะกันในเวลา 18:30 น.ครับเตะกันที่สนามจูเซเป้เมซ่านะครับเราไปดูตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานอยู่อันดับที่ 3 ครับแข่งไปแล้ว 10 นัดฮะชนะ 6 เสมอ 3 แพ้1ฮะยิงได้ 26 เสียไป 12 ประตูมีอยู่ 21 คะแนนครับอูดิเนเซ่ครับอยู่อันดับที่ 14 ครับแข่งไปแล้ว 10 นัดนะชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ไป 3 เกม ยิงได้ 12ฮะเสียไป 14 ประตูมีอยู่ 11 คะแนนครับ เรามาดู 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมที่เจอกันหน่อยนะครับ Head to Head ของทั้ง 2 ทีมครับนับย้อนกลับไป 10 นัดเนี่ยเป็นฝั่งอินเตอร์มิลานครับเอาชนะได้ 7 ครั้งครับเสมอกันไป 2 แล้วก็อูดิเนเซ่ครับชนะได้ 1 ครั้งครับ ก็ดูผลรวมแล้วเนี่ยอินเตอร์มิลานนะครับก็ทำผลงานได้ดีกว่านะครับเมื่อยามที่เจอกับอูดิเนเซ่นะฮะและ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับฟอร์มอินเตอร์มิลานครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเอาชนะได้ 5 ครั้งครับเสมอไป 3 แพ้ไป 2 เกมครับโดยเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่อินเตอร์มิลานนะบุกไปชนะเอมโปลีมาได้ 2-0 นะครับส่วนอูดิเนเซ่ครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอาชนะได้ 3 ครั้งครับเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมครับโดยที่เกมล่าสุดครับอูดิเนเซ่เปิดบ้านเสมอกับเวโรนาไป 1-1 ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับอินเตอร์ ความพร้อมของเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะครับภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่อินซากินะครับเป็นอินซากิผู้น้องนะครับวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับ และวันนี้ครับคาดว่าอินซากินะครับจะพักผู้เล่นตัวหลักบางรายนะครับเพื่อที่จะเก็บไว้เล่นแชมเปี้ยนลีกตอนกลางสัปดาห์ที่จะถึงนะครับ วันนี้ครับคาดว่าอินซากิจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับโดยที่คู่หน้าจะใช้กอเรียคู่กับเอดินเชโก้ครับตรงกลางครับจะใช้คาฮาโนกรูครับโบโซวิชแล้วก็วิดาวนะครับยืนเป็น3ตรงกลางนะครับผม ซึ่งวันนี้จะขนาบข้างด้วยอีวานเปเรนซิตแล้วก็ดุมฟรีนะครับ ส่วนทีมเยือนครับอูดิเนเซ่นะครับภายใต้การคุมทีมของลูก้ากอตตินะครับวันนี้ครับอูดิเซ่จะมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวก็คืออิกนาซิโอ ปุตเซโตนะครับ ส่วนผู้เล่นรายอื่นๆก็อยู่กันครบนะครับโดยที่วันนี้อูดิเซ่จะมาในระบบ 3-5-2 นะครับคู่หน้านะครับจะใช้เบโต้นะครับจับคู่กับเกราดเดเลเฟลนะครับแล้วก็ตรงกลางจะใช้เปเรยาวันเลสแล้วก็มาเกนโก้นะครับ คู่นี้ครับมาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับผลงานของอินเตอร์มิลานที่ผ่านมานะครับก็ยังลุ่มๆดอนๆนะครับจาก 5 เกมหลังสุดฮะเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างน้อยนะครับเป็นเกมล่าสุดฮะที่เอาชนะเอมโปลีมาได้ 2-0 ก็ได้เรียกความมั่นใจมาได้บ้างนะครับส่วนทีมเยือนนะครับอูดิเนเซ่นะครับไม่ชนะใครมาแล้ว 7 นัดติดเลยนะครับแถม 4 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นเกมที่เสมอรวดมาด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับฟอร์มทีมเยือนวันนี้ยัง ดูแย่กว่านะสำหรับการเจอกับอินเตอร์นะครับ เรทราคาวันนี้ครับเปิดมาที่ อินเตอร์มิลานครับต่อลูกครึ่งนะครับ จากเรทราคานี้นะครับผมมองว่า ทีมอย่างอินเตอร์มิลานเนี่ยวันนี้ก็ต้องการ3แต้มเป็นอย่างมากนะครับเพื่อที่จะต้องการไล่จี้เอซีมิลานกับนาโปลีให้ได้นะครับช่องว่างช่องโหว่เนี่ยค่อนข้างจะห่างพอสมควรนะครับเนื่องจากอินเตอร์เนี่ยไปพลาดเองหลายนัดอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยเกมวันนี้ครับผมมองว่าอินเตอร์มิลานน่าจะนะครับน่าจะพยายามจะเก็บ3แต้มให้ได้โดยที่อาจจะมีผู้เล่นบางตำแหน่งที่ rotation นะครับจากเรทราคาที่เปิดมานะครับผมยังมองว่าวันนี้ครับอูดิเนเซ่นะฮะมีดีพอที่จะไม่แพ้อินเตอร์มิลานถึง2ลูกนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับเรทราคานี้เนี่ยผมอยู่ไปที่อูดิเนเซ่นะครับแพ้ไม่ถึง2ลูกฟันธง มาที่คู่ที่2นะครับเป็นคู่ศึกพรีเมียร์ลีกครับนอริชซิตี้ครับเจอกับลีดยูไนเต็ดครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มฮะเตะกันที่สนามแคโรโรดนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยครับลีดยูไนเต็ดครับอยู่อันดับที่ 17 ครับแข่งไปแล้ว9นะฮะชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ไป 4 เกมครับยิงได้ 8 เสียไป 16 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนครับส่วนนอริชซิตี้ครับอยู่รั้งท้ายของตารางครับอันดับที่ 20 แข่งไปแล้ว 9 นัดฮะยังไม่ชนะใครครับเสมอ 2 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 2 ประตูเสียไปถึง 23 ประตูครับมีอยู่ 2 คะแนนฮะ เรามาดูสถิติคู่นี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เจอกัน Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนะครับลีดกับนอริชเนี่ย เป็นนอริชซิตี้ครับเอาชนะได้ 3 ครั้งครับเสมอกันไป 4 ครั้งแล้วก็ลีดฮะชนะได้ 3 ครั้งครับผลงานของทั้ง 2 ทีมก็ค่อนข้างจะสูสีกันเลยนะครับ และสถิติอีก 1 ตัวนะครับ 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ เช็คฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านครับนอริชซิตี้ฮะชนะได้ 1 ครั้งครับเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 7 เกมครับโดยที่เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่นอริชซิตี้ฮะแพ้ให้กับเชลซีฮะถึง 7-0 เลยนะครับ ส่วนลีดยูไนเต็ดครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะชนะได้ 2 ครั้งครับเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมครับโดยที่เกมล่าสุดของลีดนะครับแพ้กับอาร์เซนอลไป 2-0 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนของทีมนอริชซิตี้นะครับเจ้าบ้านวันนี้ครับ ผู้เล่นที่ติดโทษแบนก็จะเป็นเบนกิฟสันนะครับส่วนผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยก็จะเป็นแซมไบรามะคริสตอฟซัมเมอร์มันและก็ท็อตแคนเวลนะครับ สำหรับความพร้อมในด้านอื่นนะครับวันนี้นะครับกุนซืออย่างดานิเอลฟาเก้ฮะซึ่งยังไม่เคยชนะใครในลีกเลยนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ต้องมาเจอกับลีดนะถึงแม้ว่าลีดนะจะฟอร์มไม่เด่นหรือไม่ดีเหมือนเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับวันนี้ฟาเก้ก็เป็นงานหนักอยู่เหมือนกันนะครับโดยนี้ครับคาดว่าดานิเอลฟาเก้จะมาในระบบ 3-4-3 นะครับโดยที่จะวางติโมปุกกี้นะฮะเล่นเป็นกองหน้าแล้วก็ขนาบข้างด้วยโดเวลครับแล้วก็มิลอตลาชิก้านะครับ ส่วนตรงกลางครับวันนี้จะไม่มีตัวหลักอย่างท็อตแคนเวลนะครับอาจจะส่งผลกระทบบ้างเนื่องจากท็อตแคนเวลหลังๆเนี่ยโชว์ผลงานได้ดีเป็นอย่างมากนะครับโดยคู่กลางวันนี้ครับจะใช้บิลลี่กีมอร์ครับจับคู่กับปีแอร์ลิวเมลูนะครับส่วนทีมเยือนครับลีดยูไนเต็ดครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ลีดจะไม่มีลุคไอลิงครับโรบินคล็อกแล้วก็แพทริกแบมฟอร์ดนะครับส่วนความพร้อมในด้านอื่นนะครับคาดว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวของบีเอลซ่าไม่น้อยนะครับเนื่องจากแพทริกแบมฟอร์ดครับมีอาการบาดเจ็บนะครับซึ่งเป็นตัวหลักของทีมด้วยนะฮะคาดว่าวันนี้นะครับบีเอลซ่าฮะจะใช้โรดิโกโมเรโนนะครับลงเล่นเป็นหน้าเป้าแทนนะครับแล้วก็จะมีไทเลอร์โรเบิร์ตฮะเล่นเป็นหน้าต่ำนะครับโดยที่ตรงกลางตัวรับฮะจะใช้คาวินฟิลิปฮะเล่นเป็นตัว สกรีนให้กองหลังนะครับก็คาดว่าวันนี้ครับบีเอลซ่าจะจัดชุดใหญ่ลงสู้กับนอริชซิตี้ครับ มาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับจากเกมวันนี้นะครับสื่อหลายๆสำนักนะมองว่าลีดยูไนเต็ดมีโอกาสชนะ ไปได้สูงมากเลยนะครับก็ไม่แปลกนะครับเนื่องจากผลงานของนอริชซิตี้มีผลงานที่ตกต่ำและย่ำแย่มากเหลือเกินนะครับนอริชซิตี้ในฤดูกาลนี้นะครับมีปัญหาในหลายๆด้านโหเรียกว่าหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับสถิติ ทั้งหมดนะเสียไปถึง 23 ลูกในจำนวน 9 นัดที่ลงเล่นในลีกนะครับเรียกเลยว่าเป็นการเสียประตูที่มากมายเลยทีเดียวนะครับและเพิ่มเติมนะครับการยิงประตูหรือว่าเกมรุกของทีมนอริชซิตี้เนี่ยยิงได้เพียง 2 ลูกเท่านั้นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเกมรุกนี่ค่อนข้างจะฝืดนะเกมรับก็ค่อนข้างจะรั่วอย่างมากมายนะครับ เรทราคาเปิดมาที่ลีดต่อปอปอนะครับ จากเรทราคานี้นะผมมองว่าเกมวันนี้ครับลีดยูไนเต็ดนะจะไม่แพ้นะ จะขี้เหร่สุดก็คือลีดทำได้แค่เพียงเสมอกับนอริชซิตี้นะครับและมีโอกาสเก็บชัยชนะออกจากถิ่นแคลโรสของนอริชซิตี้ได้นะครับใช่ครับคู่นี้ครับผมขอมองไปที่ทีมเยือนลีดยูไนเต็ดมีดีพอที่จะเก็บ 3 แต้มกลับบ้าน ฟันธง มาที่คู่ที่ 3 นะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกครับแอสตันวิลล่าเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดฮะคู่นี้จะเตะกันที่สนามวิลล่าพาร์คฮะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เรามาดูตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าครับอยู่อันดับที่ 13 นะครับแข่งไปแล้ว 9 นัดฮะชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 5 เกมฮะยิงได้ 13 เสียไป 15 ประตูมีอยู่ 10 คะแนนครับ ส่วนทีมเยือนครับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดฮะ อยู่อันดับที่ 4 ครับแข่งไปแล้ว 9 นัดฮะชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 2 เกมครับยิงได้ 16 เสียไป 10 ประตูมีอยู่ 17 คะแนน เรามาดู head to head ของคู่นี้กันหน่อยนะครับ ผลงาน 10 นัดที่เจอกันของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับแอสตันวิลล่าชนะได้ 1 ครั้งครับเสมอกันไป 4 แล้วก็เป็น เวสต์แฮมยูไนเต็ดฮะเอาชนะได้ 5 นัดครับ ผลงานเวสต์แฮมดูดีนะครับเมื่อเจอกับแอสตันวิลล่านะครับผมซึ่งเกมล่าสุดนะเป็นเกมที่เวสต์แฮมเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้1-3 ครับ ส่วน 10 เกมหลังสุดในทุกรายการของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ แอสตันวิลล่าครับชนะได้ 4 ครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมครับ ซึ่งเกมล่าสุดนะเป็นเกมที่อาร์เซนอลฮะ มาชนะแอสตันวิลล่าไปได้3-1 ครับ ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอาชนะไปได้ 7 นัดครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับโดยที่เกมล่าสุดครับเป็นเกม big surprise ตรงที่เวสต์แฮมสามารถเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้0-0นะครับเป็นเกมที่เตะกันถ้วยลีกครับนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บของเจ้าบ้านนะครับวันนี้แอสตันวิลล่าจะไม่มีเทเซเก้นะครับมองกองซองซงแล้วก็เจดอนฟิโลเจเน่บิดาเซ่นะครับ ส่วนความพร้อมในด้านอื่นครับผู้เล่นตัวหลักก็จะอยู่กันครบนะครับไม่ส่งผลกระทบอะไรมากวันนี้ครับคาดว่าดีนสมิธครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดยที่ 3 ประสานในแดนหน้าครับจะใช้ลีออนไบลี่แดนนี่อิงแล้วก็ออยลี่วัตกินนะครับโดยตรงกลางครับจะใช้ดักลาสลุยครับ จอห์นแม็กกินแล้วก็จาคอบแรมซี่ลงเล่นเป็นกองกลางในวันนี้นะครับ ส่วนความพร้อมของคุณคอนเวสต์แฮมครับภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยนะครับซึ่งนัดล่าสุดฮะเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้นะครับจากการดวลจุดโทษไป 5-3 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมเมื่อกลางสัปดาห์อาจจะมีผลกับเวสต์แฮมพอสมควรนะครับเนื่องจากผู้เล่น หลายๆคนเนี่ยก็ได้ลงเล่นในเกมวันนั้นด้วยนะครับ วันนี้ครับ จะมีข่าวดีก็ตรงที่เวสต์แฮมจะได้วลาดิเมียร์คูฟาลแบ็กตัวเก่งนะครับหายจากอาการบาดเจ็บและลงซ้อมได้แล้วนะครับ แต่วันนี้ครับคาดว่าอาจจะมีชื่อเป็นเพียงผู้เล่นสำรองเพียงเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวนะครับสำหรับเวสต์แฮมก็จะเป็นอเล็กซ์คาร์ลนะครับที่มีอาการติดเชื้อโควิด -19 อยู่นะครับ วันนี้ครับคาดว่าเดวิดมอยฮะจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยที่ตรงกลางฮะจะใช้โทมัสซูเชคครับจับคู่กับดีแคนไลท์นะครับแล้วก็กลางลูก 3 คนครับจะใช้เบนลามานะฮะจาร์ลอตโบเวนแล้วก็ปาโบโฟนาวครับโดยที่หน้าเป้าฮะจะใช้มิเกลอันโตนิโอนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับในเกมวันนี้นะครับคาดว่าทีมเยือนนะอย่างเวสต์แฮมครับมีโอกาสที่ดีทีเดียวอาจจะเก็บ 3 แต้มออกไปจากถิ่นของวิลล่าพาร์คได้นะครับเนื่องจากฟอร์มการเล่นเนี่ยถือว่าดูดีพอสมควรเลยนะครับ ลองย้อนกลับไปดูสถิติของเวสต์แฮมที่น่าสนใจอยู่ 1 อันนะครับก็เป็นการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ4เกมหลังสุดในทุกรายการของเวสต์แฮมนะครับเป็นการเก็บชัยชนะรวดได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ยิงได้ทั้งหมดถึง 6 ประตูเลยทีเดียวนะครับ และมาเทียบกับฟอร์มของแอสตันวิลล่าครับที่ยังไม่นิ่งนะครับยังแกว่งๆอยู่ในช่วงนี้นะครับ วิลล่าฮะเมื่อช่วงต้นฤดูกาลออกสตาร์ทได้อย่างดีเยี่ยมนะครับช่วงนี้เริ่มออกอาการเป๋ไปแล้วนะครับแนวรับก็มีปัญหานะครับซึ่งปกติแล้วแอสตันวิลล่าจะมีเกมโต้กลับที่น่ากลัวนะครับแต่หลังๆมานี้ครับเกมโต้กลับของแอสตันวิลล่าไม่ได้ผลเลยนะครับเรียกได้ว่าแย่สุดๆวันนี้ครับเรทราคาเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับจากเรทราคานี้นะผมมองว่าเวสต์แฮมในเกมวันนี้ครับผมมองเลยนะว่าเวสต์แฮมไม่แพ้นะครับขี้เหร่สุดก็คือเสมอในเกมวันนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยจากเรทราคานี้นะครับผมขอยืน ตรงเล็งไปที่ทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมครับมีโอกาสที่จะเก็บ3แต้มออกจากถิ่นวิลล่าพาร์คได้ครับฟันธง มาที่คู่ที่4นะครับเป็นศึกกัลโช่เซเรียครับเป็นซาแลนิตาน่าเจอกับนาโปลีนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโออาเลคีนะครับเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับผม เรามาดูตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับซาแลนิตาน่าอยู่อันดับที่ 19 นะครับแข่งไปแล้ว10นัดฮะชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 7 เกมครับยิงได้ 10 เสียไป 22 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนครับส่วนทีมเยือนครับนาโปลีฮะแข่งไปแล้ว 10 นัดชนะ 9 ฮะเสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครครับยิงได้ 22 เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 28 คะแนนรั้งอยู่ที่อันดับ 1 ของตารางครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับนับย้อนกลับไป 4 นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ เป็นฝั่งนาโปลีฮะเอาชนะได้ 2 ครั้งครับแล้วก็เสมอกันไป 2 ครั้งครับ และฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับเริ่มจากเจ้าบ้านครับซาแลนิตาน่าชนะได้ 2 ครั้งครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 7 เกมครับ โดยที่เกมล่าสุดครับซาแลนิตาน่าบุกไปชนะ AC เวนิสมาได้ 1-2 ครับ ส่วนทีมเยือนครับนาโปลีฮะ10 นัดหลังสุดในทุกรายการชนะได้ 7 ครั้งครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับ และเกมล่าสุดของนาโปลีก็จะเป็นนาโปลีเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาไป 3-0 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับ สำหรับเจ้าทีมนะครับซาแลร์นิตาน่านะครับทีมรองบ๊วยของตารางนะครับก็ มาใช้กุนซือคนใหม่นะครับเป็นสเตฟานโนโกลันตูโอโนนะครับซึ่งคุมมาละ2นัดชนะไป1แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บของซาแลร์นิตาน่านะฮะวันนี้นะครับจะไม่มีมาเตโอลูเจรี่ลูก้าบ็อกดานครับมามาดูคูริบารีแล้วก็ลาสนาคูริบารีนะครับวันนี้ครับคาดว่ากุนซืออย่างสเตฟานโนโกลันตูโอโนนะครับจะมาในระบบ 4-3-1-2 นะครับโดยที่จะวางคู่หน้าจะเป็นเฟเดริโกโบนาโซลีกับมิลานดูริชจับคู่กันนะครับ และจะมีฟองลิเบอรี่ครับเล่นเป็น playmaker ในวันนี้นะครับ ส่วนทีมเยือนครับนาโปลีฮะภายใต้การคุมทีมของลูเซโนสปาเลตินะครับสำหรับวันนี้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บของนาโปลีนะครับจะไม่มีเกวินมานกุยครับคอสตาสมาโนนัสแล้วก็อดัมอูนัสครับ3ตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บค้างอยู่นะครับ วันนี้ครับคาดว่าสปาเลติฮะจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดยที่ตรงกลางฮะจะวางฟาเบียนลุยฮะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางเล่นร่วมกับฟองซอมบูอองกิซ่ากับเอยิฟเอมมัสนะครับโดยที่3ประสานในแดนหน้าครับวันนี้จะใช้มาเตโอโปลิตาโนวิกตอร์โอชิเมนแล้วก็ลอเรนโซอินซิเย่นะครับ มาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับมองว่าการที่ซาแลร์นิตาน่าผลงานแบบนี้เนี่ยคงไม่แคล้วนะครับที่จะเสร็จนาโปลีอีกตามเคยนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดนะนาโปลีเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาได้สวยถึง3-0ครับและ 5 นัดหลังสุดของนาโปลีนะฮะไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะได้4เสมอไป1เกมนะครับผิดกับซาแลร์นิตาน่านะครับที่5เกมหลังสุดนะครับชนะได้2นัดครับแล้วก็แพ้ไป3เกมเลยทีเดียวนะครับผลงานสถิติแบบนี้ การที่มาเจอนาโปลีชั่วโมงนี้ต้องบอกว่า โอ้โหหลีกเลี่ยงได้ยากมากๆนะฮะซึ่งทีมจ่าฝูงอย่างนาโปลีมีฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งสุดๆไม่ว่าจะเป็นเกมรุกที่ดุดันและเฉียบคมและเกมรับที่จะเหนียวแน่นสุดๆนะครับซึ่งนาโปลีเสียไปเพียงแค่3ประตูจากตลอดฤดูกาลนี้ที่เล่นมานะครับ วันนี้ครับเรทราคาเปิดมาที่นาโปลีต่อลูกครึ่งนะครับ จากเรทราคานี้นะครับผมมองว่ายังไงยังไงนะครับวันนี้นาโปลีฮะได้ลุ้นเม็ด2อย่างแน่นอนนะครับนะฮะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผู้นี้ขอไปตามสายน้ำเลยนะครับน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางนะครับคู่นี้ขออยู่ไปที่นาโปลีครับลุ้นเม็ด2เม็ด3ได้เลยครับฟันธงมาที่คู่ที่5นะครับเป็นคู่ VVIP คู่5ดาวประจำวันนี้ครับ คู่นี้ครับจะเป็นคู่ระหว่างโรม่าครับเจอกับ AC มิลานครับเป็นศึกกัลโช่เซเรียอาครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา 02:45 น.ครับจะเตะที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกนะครับ สำหรับใครที่ต้องการทัศนะคู่นี้นะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับเพื่อไปสอบถามได้ที่ @jos88 นะครับ ก็แอดมาสอบถามทัศนะหรือพูดคุยในฟุตบอลคู่อื่นๆได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ5คู่ที่ผมได้เลือกไว้ในวันนี้นะครับผมจะสรุปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคู่แรกครับอินเตอร์มิลานครับกับอูดิเนเซ่ผมขอไปที่อินเตอร์มิลานครับคู่ที่2ครับนอริชซิตี้นะครับกับลีดยูไนเต็ดคู่นี้เนี่ย ผมยังมองว่าลีดยูไนเต็ดยังดูดีนะแล้วก็มีโอกาสที่จะเก็บ3แต้มได้ครับ คู่ที่3ครับแอสตันวิลล่าเจอกับเวสต์แฮมคู่นี้ก็ยังมองทีมต่ออย่างขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับน่าจะเบียดเอาชนะวิลล่าได้ครับ คู่ที่4ครับจะเป็นนาโปลีนะครับยำใหญ่ใส่ซาแลร์นิตาน่าอย่างแน่นอนครับวันนี้ครับ สำหรับคู่ที่5นะครับก็จะเป็นคู่ VVIP คู่5ดาวประจำวันนี้นะครับก็สามารถแอดไลน์เพื่อไปสอบถามทัศนะกันได้นะครับที่ @jos88 ครับผม กับผมนะครับจอร์จฟันธงนะครับบอลเด็ดน่าลงทุนนะครับก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ Facebook ฮะดูบอลหลังบ้านที่ YouTube ครับดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันนะอยากจะฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะครับก็จะเป็น LINE ครับ @jos88 นะครับก็สามารถแอดไลน์เพื่อไปสอบถามพูดคุยทัศนะฟุตบอลคู่ต่างๆได้เลยนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเป็นเพียงแนวทางเพื่อกับการตัดสินใจของท่านนะฮะถ้าหากว่าท่านชอบก็จัดไปและถ้าหากว่าขัดใจก็สวนกันได้นะครับ กับผมวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ